คลิปนี้ผมจะมาทำเมนูผัดเผ็ดเป็ดนะครับ ก็จะใช้เป็นเป็ดส่วนหน้าอกนะครับ 1หน้าอกใหญ่เลยนะครับ เรานำมาจี่ไฟให้ร้อนนะครับ โดยใช้ไฟแรงก็ได้นะครับ โดยจี่ให้ทั้งสองด้านพอสุกให้มันตึงๆตัวนะครับ พอตึงแล้วมันก็จะสวยงามเวลาหั่นก็จะสวยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักขึ้นมาครับ แล้วก็พักให้เย็นนะครับ แล้วก็ค่อยๆหั่นเป็นชิ้นนะครับ เห็นไหมครับมันจะหั่นสวย เนื้อข้างในแดงไม่เป็นไรนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะผัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นๆพอคำ เป็ดส่วนนี้จะสวยนะครับ เพราะว่าผมซื้อจากตัวแมคโคร เราก็หั่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นส่วนของหน้าอกที่เขาหั่นเป็นชิ้นๆมาแล้วนะครับ เราก็นำมาจี่ไฟ ก็เป็นผัดเผ็ดนะครับ ที่เราจะใส่เป็นพริกแกงนะครับ เป็นหลัก แล้วก็จะมีเป็นพริกจินดาสับด้วยนะครับ พอนั้นได้ที่นะครับ เราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันนะครับ พอประมาณ แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ เราก็ผัดให้พริกแกงหอมนะครับ แล้วก็เติมเป็นพริกจินดาสับลงไปครับ ผัดให้พริกหอมเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่เนื้อเป็ดที่เราหั่นไว้ลงไปนะครับ แล้วก็จะผัดกับตัวพริกแกง ตรงนี้อาจจะใช้เป็นไฟอ่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไฟแรงอาจจะมีโอกาสไหม้ เราใช้เป็นไฟอ่อนก่อน ค่อยๆคลุกเคล้า ก็ราดน้ำปลาลงไปสักหน่อยครับ แล้วก็เป็นซอสฝาเขียวนะครับ ซอสหอยนางรม น้ำสะอาดสักหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยผักนะครับ ก็เป็นมะเขือพวงกับกระชายนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องแกงรวมนะครับ หลังนั้นเราก็จะเร่งไฟนะครับ แล้วก็ผัดให้น้ำงวดนะครับ เติมน้ำตาลทรายลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ผัดไปนิดหน่อย ผมก็จะใส่เป็นชูรสนะครับ ลงไปสักนิดนึงนะครับ ตัดรสชาติก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็จะนำไปจัดจาน ก็จะได้เป็นผัดเผ็ดเป็ดที่รสชาติเข้มข้นนะครับ อร่อยนะครับ เป็นกับแกล้มก็ได้หรือกินกับข้าวก็ได้ ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ